วันนี้เราจะพาไปเดินตลาดอ้อมใหญ่นะฮะว่ามีอะไรขายกันบ้างเดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศข้างในกันนะครับ วันนี้เราขับ R15 มาครับ ขับคล่องตัวมากเลยวันนี้เพราะว่ารถไม่ค่อยติดเท่าไหร่นะครับเส้นเพชรเกษมนะฮะไปที่ตลาด เป็นตลาดอ้อมใหญ่ ปาร์คนะฮะ เดี๋ยวเราไปชมข้างในกันว่ามีอะไรบ้าง รถไม่ติดนะทางโล่งนะขับมันดีนะฮะขับสนุกเลยนะฮะแต่ถ้าวันไหนรถติดนี่ น่าเบื่อมากเลยฮะบางทีกำคลัตช์นะเวลารถติดต้องกำคลัตช์แล้วจอด เวลาไม่ติดเราก็ผ่อนคลัตช์ได้นะฮะเพราะว่าเราจะเบามือคลัตช์หน่อยนะฮะก็เลยไม่เมื่อยนะขับสบายนะครับ วันนี้แม่บ้านติดรถมาด้วยฮะซ้อนอยู่ข้างหลังฮะ ก็พาแม่บ้านมาด้วยมาเดินเล่นนะฮะ กับที่ตลาดอ้อมใหญ่นะครับ ตลาดอ้อมใหญ่ปาร์คจะอยู่ ตรง บิ๊กซีนะฮะพุทธมณฑล บิ๊กซีอ้อมใหญ่นะฮะแถวพุทธมณฑลสาย 5 นะครับ ตลาดนี้เราก็ไม่เคยมาครั้งแรกเหมือนกันฮะเห็นเข้ามาในที่จอดแล้วก็เห็นแสงไฟสวยมากเลย มาเดินครั้งแรกเลยนะจริงๆนะฮะนี่ไม่เคยมาจริงๆเลยฮะเดี๋ยวจะพาไปชมข้างในกันนะครับ สวยไหมครับไฟสวยมากเลย ทำอะไร ของกินเพียบเลย แป๊บนึงย้อนถ่ายวิว ไฟสวยด้วย ไฟ สวย ไม่พลาดของกินแล้วเด้ฮะ ไม่พลาดของกินแล้วเด้ เราเข้าไปข้างในกัน ตลาดนี้ของเยอะเลย ของเพียบของเพียบ เสื้อก็ไม่แพงถูก เราพาไปดูอีกโซนหนึ่ง ตลาดอ้อมใหญ่ปาร์ค ใช่ป่ะ ตุ๊กตาด้วยนะโอ้
ตัวนี้สวย ขนมันปุกปุยมากอ่ะ
เฮ้ยตัวนี้มันอ้วนปุกลุกเลยวะ
โอ้สวยอ่ะ
พุงใหญ่มากเลยกินเยอะ <laughs> เดี๋ยวไปเลย
มันกินอิ่มไง นี่
พามาชมบรรยากาศตลาดนะฮะตลาดอ้อมใหญ่ อ้อมใหญ่ ยาวไปนู่นเลยนะยาวไปลึกเลยเหมือนกันไม่รู้ว่าจะเดินไปสุดแล้ววันนี้ เดี๋ยวเราไปชมกัน ไป เป๋าสวย เสื้อฟุตบอลก็มีนะ
ถ้าอีแขกมาเสร็จอีแขกแน่นอน
เฮ้ยสวยตัวเนี้ยสวยว่ะ
ไม่ใช่แขกมันชอบแมนยู
เออสวย
ตัวจะเอาเหรอ
มีเคสด้วย
เก็บ
เคสน่ารักดีนะ
ไม่แพงเลย50 บาทเริ่มต้น น้องหมา นี่สวย
ใช้ J7 ของเรามีปะวะ
อันนี้อะไร
อันนี้ J7
อันนี้ อะไร
J7 Pro ปะ มีปะ
ไม่รู้สิ
อีกเครื่องหนึ่ง อันนี้รุ่นอะไร
อันนั้นก็ซัมซุงไม่รู้รุ่น
อันนี้ซัมซุง อันนี้รุ่นอะไรวะ J5 ปะ
<laughs> ไม่รู้
ใส่ของ J7 ดีวะมีปะ
เดี๋ยวหาให้กัน
อันนี้บรรยากาศที่อ้อมใหญ่ปาร์คนะฮะมาถ่ายบรรยากาศให้ชมกันมาเดินเล่นกันได้นะฮะ ตลาดใหญ่ดีฮะเดินเล่น
เปิดดูได้ไหม กันแดด
อันนี้อะไรกันแดด เวลาขับรถมอเตอร์ไซค์บ่อยกันแดดกันดำนะ ผมดำหมดแล้ว
อุ้ยสีสวยอ่ะสีสวย
ขับมอเตอร์ไซค์ทุกวัน
มีของยายใหม่ไหมคะ ของยายใหม่อ่ะ
เดี๋ยวเป็นผู้ชายต้องสำอางบ้างแล้ว
เฮ้ย อ๋อ สามกระปุก100อันนี้55เหรอคะ อ๋อเอาไหนดีอะ แต่อันนี้ก็สวยอันนี้เนื้อมันดีกว่า อันนี้กันแดด
นี่อะไรเนี่ยครีมอะไรวะ
ฮะ
อ๋อ
ครีมมาสผม ก็จะเอาอันเนี้ย เอาอันนี้
จัดไป
55เอาตังค์
โอเค โอเคฮะเดี๋ยวเราแวะกินก่อน หอยทอดกับก๋วยเตี๋ยว <laughs> แม่ค้า
คืออะไรบอกพี่ก่อน
<laughs> ช่อง YouTube นะฮะ
ช่องอะไรนะ
ต้นมอเตอร์ไบค์พาเที่ยว
โอ้ยเขามาถ่ายทำอะไรเนี่ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะถ่ายมาแวะถ่ายกินถ่ายเที่ยวเฉย
ปิดแมสบอกพี่ปิด
ติดตามด้วยโปรโมทช่องแล้วติดตาม ขายนี่ปุ๊บเดี๋ยวคนมาซื้อที่นี่
เส้นเล็กนั่งก่อนก๋วยเตี๋ยวแม่สำอางชามเดียวนะ
หอยทอดสั่งไปแล้วเลย
ขายแม่ค้าค่ะก๋วยเตี๋ยวไม่ขาย ขายแม่ค้า
แม่ค้าคนสวยอาหารอร่อย <laughs> ก๋วยเตี๋ยวอร่อยแม่ค้าคนสวย
อร่อยค่ะ
ครับครับ เดี๋ยวเราไปหาที่นั่งก่อน โอเควันนี้เราก็ปิดกล้องเลยแล้วก็พามาเดินตลาดอ้อมใหญ่นะ อ้อมใหญ่ปาร์คนะก็ มีของกินนะส่วนมากจะเป็นของกินซะเยอะกว่านะ
ครีมกันแดด
มานั่งหาของกินได้ วันนี้ก็ลาไปก่อนแล้วกันนะฮะ bye bye ไปแล้วนะครับ
อยากได้ของยายใหม่อ่ะ
วันนี้เราก็ได้อะไรมาครีมกันแดด
อุ้ยสีสวย
ฮะ
สีสวยมาก อุ้ยแบบอุ้ยเนียนไปเลยอ่ะ มันน่าซื้อ2 ขวดนะเนี่ย
ก็ได้อะไรวะเคสโทรศัพท์ นี่เคสโทรศัพท์ J7 ราคา50 บาทเองนะสวยนะไม่แพง ของมือหนึ่งถูกนะฮะยืดหยุ่นได้
ถูกมาก ดูนะ ดูดิ กลืนเข้าไปเลยอ่ะ หอม
ซื้ออะไรวะลืมแล้วได้อะไรวะ
นี่ไง
ก็อะไร อันนี้ถุงมือไอ้อะไรวะ
ปลอกแขน
ปลอกแขนใส่ขับมอเตอร์ไซค์20 บาทคู่20
20 บาทถูกมาก
ถูกมาก
นิ่มนิ่มนิ่ม
นิ่มนิ่มนิ่ม
ใส่ไม่ได้ใส่กันยาว ไอครีมทาผิว55 บาท
โอเค
ดีมาก ไม่มีคราบเลย หอม
วันนี้เราก็ลาไปก่อนนะมาเดินเล่นตลาดอ้อมใหญ่ปาร์คนะ ว่างๆมาเดินกันได้นะครับ ไปแล้วบ๊ายบาย